อันนี้เป็นกลยุทธ์ที่ดีนะเพราะพอคำว่าประหยัดพลังงานเพื่อตัวเอง แล้วก็มีรางวัลล่อใจต่างหากเนี่ยก็จะเกิดความกระตือรือร้นเสร็จแล้วก็ติดอยู่ในสายเลือดอาจไม่ถึงกับสายเลือดก็ติดเป็นนิสัยค่อยๆสร้างเพิ่มขึ้นเพราะสิ่งที่ยากที่สุดก็คือรู้อยู่แล้ว แต่ว่ามองข้ามไปนะมันไม่อยู่ในสายเลือดไม่อยู่ในจิตสำนึกนะครับคือไม่ได้เห็นแล้วก็เกิดความรู้สึกเลยตรงนี้ เพราะบางทีไม่ใช่ไม่รู้หรอกแต่ว่าก็มองผ่านๆไปคล้ายๆที่แอลกอร์พูดอ่ะเหมือนกบอยู่ในหม้อต้ม ค่อยๆให้ความร้อนก็อุ่นขึ้นอุ่นขึ้นก็ปรับตัวแล้วไม่รู้สึกจนถึงจุดหนึ่งอยู่ไม่ได้จะกระโดดมากระโดดมาไม่ได้ซะแล้วนะครับตาย อย่างที่ก็ว่าตายหลังขิดเพราะงั้นนะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าโดนเข้าไปทีเดียวเลยเนี่ยพอกระโดดออกมาก็ยังพอมีทางรอดเพราะเรื่องปลูกจิตสำนึกนี่ก็ใช้ได้ทั้งในโรงงานแล้วก็ ในบ้านเรือนนะครับอันนี้ที่หนึ่งก็ว่าถ้าพูดถึงเน้นเราก็เน้นทางด้านอุตสาหกรรมนะเป็นอย่างนั้น ทีนี้ ว่าเป็นประเภทไหนบ้างใช่ไหมคือถ้าเราเข้าไปโรงงานนะรอบแรกคือเราหมดอะทุกอย่างเลยเราต้องเข้าไปแล้วต้องแนะนำเขาได้ทุกอย่างเลย แต่ถ้าเป็นในแง่ของวิจัยกลุ่มของเราเนื่องจากเป็นอาจารย์ทางด้านเครื่องกลส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเชื้อเพลิงความร้อนนะก็จะเป็นอย่างนั้นครับเป็นหลัก นะส่วนทางด้านไฟฟ้าเราก็มีอาจารย์ท่านอื่นอยู่แล้วเนี่ยที่มาบรรยายก่อนหน้านี้มีอาจารย์ชัยยะเป็นคน นั่นอยู่แล้วเว้นแต่บางส่วนคาบเกี่ยวนะครับตรงนี้คาบเกี่ยวกันนะฮะ ก็แล้วแต่เน้นส่วนไหน ส่วนที่เป็นของเครื่องกลเครื่องกลก็ต้องดูนะครับเป็นอย่างนั้นครับไม่ทราบตอบคำถามหรือเปล่าตรงไหมครับ
ครับ สไลด์อาจารย์ผมขอบางภาพได้ไหมครับ เพราะว่ามันจะละเอียดกว่าใน PowerPoint โอเคขอบคุณเดี๋ยวผมขอหลังจากอาจารย์ใหญ่
ครับได้ครับ เดี๋ยว เอาเป็นยังไงดีครับ
เอาบางภาพบางสไลด์ครับ
บางสไลด์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ก๊อปให้ใช่ไหมครับ
ก็ครับครับ
อ๋อครับครับซึ่งเนี่ยรองคณบดีบอกว่าเดี๋ยวจะเอาบทความเดี๋ยวจะเอาเนี่ย
บางสไลด์ครับอาจารย์ได้ไหม
presentation อันนี้นะ PowerPoint เนี่ยขึ้นเว็บไปเลยครับ
ขึ้นเว็บโอเคโอเคขอบคุณครับ
นะอย่างนั้น
เดี๋ยวเปิดโลกลานเกียร์นะคะ เดี๋ยวจะเอาของเก่าๆขึ้นเยอะค่ะ
ครับครับครับเพราะว่าให้ฟังด้วยแล้วก็ คือบางทีเป็นอย่างนี้ เป็นอาจารย์ก็อย่างนี้แหละครับบางที คือทางผู้จัดเนี่ยบอกว่าต้องส่ง PowerPoint เมื่อนั้นเมื่อนี้นะมาแล้วก็ปั่นส่งไปเลยครับ แต่มันยังมีเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งบางทีเราก็มาดูแล้วเราก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มไปครับก็มีเพิ่มขึ้นเหมือนเราสอนหนังสือก็ต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาบางทีได้ไอเดียอะไรใหม่ๆเราก็ใส่เข้าไปไอเดียใส่ไปเพราะฉะนั้นเห็นว่ามันจะมีความต่างกันอยู่บ้างในตอนท้ายๆนะครับอันนี้ก็ไปดูในเปิดโลกลานไปในเว็บได้นะฮะเว็บของคณะนะครับครับ
อาจารย์ครับคือผมสงสัยว่าแอร์ในอาคาร อย่างเช่นเป็น ทำแอร์ใหญ่ท่อใหญ่นะฮะแล้วเขามีแบบว่านโยบายว่าเออปิดช่วงกลางวัน ช่วงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยไม่ทราบว่ามันจะประหยัดจริงหรือเปล่าครับ เหมือนกับสมมติว่าในอาคารอย่างเงี้ยเขาใช้แบบเป็น chiller มีแอร์ ส่งมาอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าเออช่วงเที่ยงไม่มีคนใช้คนอยู่ไปกินข้าวกันแล้วเนี่ยปิดชั่วโมงนึงแล้วก็ค่อยมาสตาร์ทใหม่มันจะประหยัด พลังงานได้มากน้อยแค่ไหน
ประหยัดมันคงจะประหยัดได้บ้าง แต่ก็อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ มันขึ้นกับลักษณะการใช้งานด้วยถ้ามันปิดไปเลยคือเป็นส่วนที่ว่าช่วงพักเที่ยงไม่มีใครอยู่เลยปิดไปเลยมันก็คงจะประหยัดได้บ้าง แต่คงไม่ถึงกับว่าประหยัดได้เท่ากับไฟที่ใช้ทั้งหมดคูณด้วย1 ชั่วโมงมันก็คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าปิดในช่วงนั้นมันก็คงลดลงไปได้บ้างนะ
คือก็ยังแนะนำให้ทำนะ
ถ้าไม่ใช่เป็นระบบที่มันใหญ่มาก นะถ้าไม่ใช่เป็นระบบที่มันใหญ่มาก นะ ก็
อย่างเอาอย่างแบบถ้าเป็นตึกอาคารอย่างจามจุรีอะไรอย่างเงี้ย
จามจุรีใช่ไหมครับ
นะฮะอย่าง
โอ้ยใส่
เป็นอาคารสำนักงานนะฮะ
จาม
ไม่ทราบว่าจะ คือมันจะคุ้มกับไอ การที่ช่วง start stop ของอุปกรณ์หรือเปล่า
ถ้าระบบใหญ่ออกแบบดีนะ มันควรจะเป็นว่าตรงส่วนไหนไม่ได้ใช้ให้ปิดตรงนั้น อย่าไปยุ่งกับระบบใหญ่ ระบบใหญ่ควรจะปรับตัวเองได้ให้เข้ากับ load คือถ้า load น้อย ก็ถ้า load น้อย ตัวมันเองควรจะลด load ตัวมันเองลงได้แล้วในลักษณะนั้นที่เราไปยุ่งกับระบบใหญ่คงจะลำบากแต่ต้องมีการออกแบบที่ดีว่า คือก็จะมีผู้ใช้แต่ละส่วนแต่ละส่วนส่วนไหนช่วงพักเที่ยงก็ปิด นะไม่ปิดควรจะปิดได้คือถ้ามองเป็นส่วนๆเนี่ยมันจะง่ายกว่านิดหน่อยใครยัง ที่พักเครื่องกลส่วนใหญ่เราสะสม ความวัฒนธรรมแห่งไหนอะไรออกจากห้องเราปิดแอร์ครับปิดแอร์ปิดไฟเลย นะทุกครั้งไปครับ นี่มันเป็นระบบเล็ก นะ
เป็น split type มันก็โอเค
ครับสวิตช์ไทยโอเค
แต่ถ้า เป็น chiller อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่แน่ใจ
ถ้าเป็น chiller อย่างที่บอกนะถ้าระบบเขาออกแบบมาดีนะ สมมติว่า chiller ส่งมาที่ห้องนี้เราปิดเนี่ยมันควรจะสะท้อนไปถึงต้นทางแล้วก็ต้องมีวิธีการปรับตัวเขาเองให้ลดการใช้พลังงานลง ถ้าออกแบบไม่ดีมันอาจจะไม่สะท้อนตรงนั้นก็ได้อันนี้ขึ้นกับวิธีออกแบบ ถ้าตรงไหนปิด load เขาน้อยใช่ไหมมันก็ต้อง สะท้อนไปถึงตัวไอ้ center เขา center ก็ต้องมีวิธีการคุมการทำงานเพื่อที่จะลดการผลิตความเย็นลง ถ้าที่ดีต้องเป็นอย่างนั้น <laughs> อันนี้อยู่ที่การออกแบบเหมือนกันนะ
มีเพิ่มเติมไหมคะ
ก็คงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มามีส่วนร่วม นะครับ เพื่อ ให้การประหยัดพลังงานของประเทศนะครับเกิดผลนะครับขอบคุณมากครับ
ก็ดิฉันเองก็ในนามของคณะวิศวกรรมศาสตร์ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านรองศาสตราจารย์ดร.พงษ์ธรนะคะ อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลนะคะที่วันนี้ท่านได้กรุณาสละเวลานะคะอาจารย์วันหยุดยาว <laughs> แล้วก็พวกเราด้วยนะคะที่ได้มาเรียนรู้ร่วมกันนะคะในวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะอาจารย์แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์กิจกรรมที่ท่านคณบดีได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะคะวันเสาร์ที่ 21 พฤศจิกายนนะคะเรามีกิจกรรมพิเศษจริงๆเพราะว่า เราจะเชิญนอกจากวิทยากรในคณะแล้วนะคะเป็นคณาจารย์จากภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะคะจะมาพูดเรื่องเครือข่ายสังคมออนไลน์นะคะใครทำใครใช้ใครเหนื่อยนะคะนอกจากนั้นแล้วเราจะมีการเชิญ วิทยากรจากกทช.นะคะแล้วก็ภาคธุรกิจคือเครือเนชั่นแล้วก็ True นะคะมาร่วมกันให้ข้อคิดเห็นในเรื่องการนำเครือข่ายสังคมออนไลน์นี้มาใช้ประโยชน์ในหลายๆทางนะคะแล้วก็ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมีการแจก รางวัลเขาเรียกว่าแฟนพันธุ์แท้ของโครงการเปิดโลกลานเกียร์นะคะเราจะมีการ ให้ของที่ระลึกแก่ผู้ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมของเราในรอบ1ปีนี้เป็นจำนวนครั้งมากที่สุดนะคะก็ติดตามชมนะคะแล้วก็มีค็อกเทลด้วยหลังจากนั้นนะคะก็ต้องการให้เกิดโครงข่ายของการรู้จักกันนะคะในหมู่คนที่มาติดต่อแล้วก็มาเรียนรู้ร่วมกันกับคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะก็ ตอนนี้ก็เปิดรับสมัครแล้วนะคะทางเว็บไซต์นะคะนอกจากนั้นถ้าเกิดท่านใดต้องการที่จะได้PowerPoint ของเราในครั้งก่อนๆแล้วก็ครั้งนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะขอแปลงเป็น PDF ไฟล์แล้วก็จะนำขึ้นเว็บเปิดโลกลานเกียร์นะคะ ทุกครั้งที่เรามามีการจัดอบรมกันเนี่ยเราก็จะมีน้องๆจากศูนย์ e-learning ของคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยนะคะมาช่วย ถ่ายวิดีโอให้นะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยจะทำการตัดต่อแล้วก็นำขึ้นเว็บไซต์ของศูนย์ e-learning นะคะถ้าเข้ามาที่ eng.chula.ac.th นะคะคลิกเข้ามาที่ศูนย์ e-learning นะคะก็จะมีความรู้หลายๆด้านเลยนะคะไม่ใช่เฉพาะเปิดโลกลานเกียร์อย่างเดียวนะคะแต่ว่าของเปิดโลกลานเกียร์ก็จะเป็นซีรีส์อยู่ในนั้นด้วยนะคะก็ขอเชิญแวะเข้าไปนะคะที่เว็บไซต์ของเรานะคะก็วันนี้ก็สมควรแก่เวลานะคะขอขอบพระคุณท่านวิทยากรแล้วก็ท่านผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ